สวัสดีมิตรรักแฟน Jujutsu Kaisen Phantom Parade ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวมาทำการรีวิวไปทางด้านของ2พี่น้อง <laughs> 2พี่น้อง My Brother กันนะนั่นก็คือทางด้านของอิตาโดริยูจิแล้วก็ทางด้านของโทโดอาโออินะสองตัวเนี้ยเอามา combo กันได้นะมีคนบอกมาในคอมเมนต์แหละว่า2ตัวละครเนี่ยเราเอามาเล่น combo กันแล้วก็อีก2ตัวเนี่ยเอาเป็นตัวละคร buff damage ก็เล่นได้แต่ว่าหลังจากที่ลองไปทำดูแล้วนะ damage ก็ได้ประมาณนึงแล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวดูท้ายคลิปเดี๋ยวค่อยไปสรุปตอนท้ายคลิปแล้วกันว่าเป็นยังไงนะอ่ะก็เดี๋ยวมารีวิว2ตัวนี้นะเป็นคู่กันเลยนะในคลิปเดียวเลยเพราะว่าเอามาเล่น combo กันด้วย skill นะโทโดเนี่ยมันเป็นตัวละคร support แล้วก็อิตาลีเนี่ยเป็นตัวละคร damage ประมาณนี้อ่ะแต่ว่าก่อนไปทำการดูเนื้อหาเดี๋ยวมาทำการสุ่มตู้ก่อนอ่ะก็มิวมิ1ครั้งต่อวันจัดไป มา ขอ สุ่ม1ครั้งยังไม่เคยได้ SSR เลยนะ สักหน่อยดิ แผะเข้าไปให้ไม่ได้เลยเลย อ่ะมา ได้อะไรได้อะไร โป๊ะ สีฟ้า สุ่มซ้ำแล้วอันนี้เลเวล1โอเคยังได้อยู่ยังถือว่าเอาไปอัพต่อได้อ่ะแล้วก็มันจะมีอีก1 2 3มี3กิจกรรมที่จะหมดในอีก18ชั่วโมงนะซึ่งเราไม่น่าจะ ได้อัดคลิปทันเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวสุ่มไปให้หมดตัวแล้วกันตู้จุนเปผมน่าจะมีอยู่สัก5ตัวได้นะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวจัดไปหมดเลยแล้วกัน 4-5 ตัว อ้อมีตัวเดียวนี่หว่าของตู้จุนเปอ้าวโอเคไม่เป็นไรจัดไป เพราะว่าตู้พวกนี้มันดองไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะก็จัดไปให้หมดเลยอ่ะกดข้ามไปปั๊บโอเคได้การ์ด SR มายังถือว่ายังไม่ตันยังใช้ได้อยู่อ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นตู้ของยูจิก็อันนี้น่าจะเหลืออยู่อ่ะ5ตัวอันนี้จัดไปให้หมดเลยนะ5ตัว เพราะว่าแต้มที่เหลือก็คงไม่ได้นี่อยู่แล้วนะมันแต้มไม่พอในการแลกอยู่แล้วอ่ะจัดไปใบที่1โหอันนี้ตันไปแล้วได้ซ้ำอีกโอเคอ่ะ ไปใบที่2ปั๊บเอ้ยการ์ด SR ว่ะ อันนี้จำเอฟเฟกต์ไม่ได้ว่าทำอะไรได้แต่ว่าผมมีใบหนึ่งแล้วนะอันนี้เป็นใบที่2ฮิวให้เพื่อนทั้งทีม 30% เมื่อเริ่มต่อสู้มอบแล้วความเสียหายลดลง 10% ให้เพื่อนร่วมทีม4 turn เอาไว้ใส่ให้ตัว support นะอย่างพวกโชโกะอะไรพวกนี้น่าจะพอได้นะนี้เพราะว่ามันเป็น heal ให้ทั้งทีมได้ด้วยนะอันนี้ heal 30ถ้าอัพขั้น3หรือ4เนี่ยน่าจะเป็น35 cooldown 8 turn ก็เกมหนึ่งใช้ได้แค่ครั้งเดียวใช่ไหมปกติเกมหนึ่งมัน15 turn 10ถึง15 turn ก็ได้แค่ครั้งเดียวประมาณนี้อ่ะ ไปเอ้ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะสุ่มได้การ์ด SR ปั๊บโอเคอันนี้ก็ยังถือว่ายังไม่ตัน ปั๊บเอ้ย เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะอ๋อเอ้ยแต่การนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมจำได้ว่า skill 1 2 3แรงขึ้นประมาณนี้แต่ว่าใช้การ ulti ไม่ได้นะนี้อ่ะ ก็เนี่ย skill กดใช้เนี่ยมอบกายภาพ 60% ให้2 turn แต่ว่าใช้ ulti ไม่ได้อันนี้อ่ะแล้วก็จะอัพเมื่อ HP ของตัวเองน้อยกว่า 50% ลบหลีก1ครั้งโอเคใช้ได้1ครั้งต่อการต่อสู้โอเคมาน่าจะเหลืออีกใบหนึ่งนะใบสุดท้ายไป ไม่ถือว่าคุ้มอยู่นะ โอ้ได้ยูจิเฮ้ยถือว่าได้อยู่นะได้การ์ด SR มาเดี๋ยวนะเราสุ่มไปกี่ครั้งนะอันนี้5ตู้จุนเป1 6แล้วก็เมงูมิ1เป็น7สุ่มไป7ได้ SSR มา2ใบเฮ้ยถือว่าคุ้มนะคุ้มอยู่อันนี้อ่ะถือว่าได้อยู่ เดี๋ยวนะรับของฟรีก่อนแป๊บนึง โอเคมา แล้วก็เดี๋ยวขออัพด้วยนึงแล้วกันนะ สักครู่สักครู่ จัดไป ป๊าบก็ให้ปลดไปอีก1ใบ เอาจริงการ์ดเนี่ยผมน่าจะขาดอยู่ การ์ดน่าจะขาดอยู่ 3-4 ใบนะถึงจะมีครบทุกใบในเกมแต่ว่าตัวละครเนี่ยน่าจะขาดอยู่2ตัวก็คือ Panda SSR กับ Megumi SSR ที่เป็นตัวเวอร์ชันแรกที่ไม่ใช่ตัวเวอร์ชันล่าสุดประมาณนี้ ตัวละครขาดแค่2ตัวส่วนการ์ดเนี่ยน่าจะขาดสัก 3-4 ใบได้นะประมาณนี้ถึงจะครบทุกใบในเกม ก็น่าจะหายยาวแหละยิ่งเหลือน้อยผมว่าน่าจะยิ่งหายากนะ และอย่างไอ้การ์ด SSR ที่ขาดเนี่ยเป็นการ์ดกายภาพที่แรงที่สุดด้วย ที่เป็นรูปมากิกำลังจะฟาดมาฮิโตะอยู่หรืออะไรประมาณนั้นอ่ะน่าจะเป็นใบนั้นแหละที่ยังขาดด้วยแล้วก็ใบอื่นไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้เราได้ตัวละครอะไรบ้างนะเราได้ยูจิกับไอตัว ไคโตะเนาะอ่ะโอเคมา เดี๋ยวมาดู skill ตัวละครก่อนก็ตอนนี้ยูจิอยู่ที่เลเวล70นะเกรดอยู่เกรด8ตันไปเลยนะนี้อ่ะผมอัพเกรด8ตันไปเลยแล้วก็ปลุกพลังเนี่ยยังได้แค่ขั้น1มันได้แค่1ดาวอยู่ตอนนี้แล้วก็เลเวลเนี่ยได้แค่70เอาไปแค่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปรออัพทีมหลักก่อนอันนี้อ่ะส่วนเรื่องของ skill นะไม่ได้อัพไปนะก็เอาไปแค่นี้ก่อนเพราะว่าของอัพช่วงนี้น้อยนะแล้วก็เงินก็ค่อนข้างจำเป็นด้วยอ่ะแล้วก็ skill แรกตีปกติ 100% ไม่มีอะไร skill 2ก็คือการ buff คีระดับ L คือระดับสูงประมาณนี้อ่ะให้ตัวเองนาน3 turn แล้วก็โอกาสติดประกายทมิฬอีก3 turn แล้วก็ฟื้นฟูเกณฑ์ตี150 แต้มอ่ะแล้วก็ทางด้านของ skill 3นะตีเป้าหมายเดี่ยว 200% ของกายภาพรวม4ครั้งแล้วก็มอบ ต้านทานคีลดลงให้กับคู่ต่อสู้นิดนึงนะประมาณนี้อ่ะแล้วก็ทางด้านของ ulti นะประกายทมิฬก็คือสร้างความเสียหายระยะประชิดเนี่ย 450% ของพลังกายภาพ3ครั้งการโจมตีครั้งแรกจะติด Black Flash ชัวร์แต่อีก2ครั้งเนี่ยอยู่ที่ดวงว่าจะติดหรือเปล่านะถ้าติดเนี่ย damage ก็จะค่อนข้างแรงแต่ถ้าไม่ติดเนี่ยก็อาจจะเบาหน่อยประมาณนี้อ่ะ แล้วก็ skill พิเศษ skill อัตโนมัติก็คือตัวละครเนี่ยมันจะไม่โดนพิษแล้วก็ไม่โดนทางด้านของการ ต้านทานวิญญาณประมาณนี้ไอ้วิญญาณเนี่ยน่าจะเป็นต้านของมาฮิโตะประมาณนี้ส่วนพิษเนี่ยก็มีอีกหลายๆตัวที่ติดพิษได้ประมาณนี้อ่ะ ทางด้านของโทโดเอาอีนะก็ skill แรกอันนี้ก่อนโทโดก็เลเวล70เหมือนกันแล้วก็เกรด8ตันเหมือนกันหน้านี้อ่ะแล้วก็ทางด้านของปลุกพลังยังไม่ได้นะเพราะว่าได้แค่ตัวละครเดียวอ่ะแล้วทางด้านของ skill แรกนะ Hammer Knuckle สร้างความเสียหายระยะประชิด 100% ของกายภาพอ่ะแล้วทางด้านของ F การ์ดเขาเรียกอะไรนะ skill buff ให้กับทีมskill buff ให้กับ ตัวละคร My Friend ของเรานะแล้วก็มอบ Best Friend ให้ด้วยนะนี้อ่ะก็คือเอามาเล่นคู่กับ ยูจินั่นแหละอ่ะความทรงจำแห่งมิตรภาพมอบพลังกายเพิ่มขึ้น 15% ให้ตัวเองแล้วเพื่อนร่วมทีมแนวหลังเพื่อนร่วมทีมข้างหลัง1คนยูจิต้องอยู่หลังโทโดนะถึงจะได้เอฟเฟกต์นี้อ่ะรวม3ครั้งใน3 turn มอบ Best Friend ให้เพื่อนร่วมทีมดังกล่าวนาน3 turn เอฟเฟกต์ Best Friend ก็คือมีโอกาส 70% ที่จะทำการมอบสถานะก่อกวนให้ศัตรูที่โจมตีเป้าหมายเดี่ยวใส่เพื่อนร่วมทีมที่มี Best Friend ก็คือ หลังจากใช้ skill นี้เสร็จใช่ไหมถ้าศัตรูตีตัวละครข้างหลังโทโดเนี่ยมันจะมีโอกาส 70% ที่โทโดจะทำการ เหมือนยั่วยุหรือว่า stun คู่ต่อสู้อะไรประมาณนี้อ่ะแล้วก็สร้างความเสียหายเท่ากับ 70% ของพลังกายภาพนะแล้วก็ skill เนี่ยจะใช้พลังสายเวท 10 หน่วยไม่แสดงผลถ้าพลังสายเวทไม่พอก็คือถ้า mana หมดเนี่ยก็ไม่แสดงผลถ้า skill นี้จะแสดงผล ถ้ามันติดตอน 70% นะก็คือต้องมี mana ด้วย 10 หน่วยถึงจะแสดงผลถ้าไม่มี mana ก็ไม่แสดงผลประมาณนี้อ่ะแล้วก็ทางด้านของ skill 3นะเย้าหยอกนอกรีตก็คืออาคมของโทโดนั่นเองนะสร้างความเสียหายระยะประชิดให้กับศัตรู 70% ของร่างกายและมีโอกาส 30% มอบสถานะก่อกวนให้ศัตรู 3 turn เอาจริงผมว่า skill เนี่ยมันควรเป็น พลังของสายเวทมากกว่านะมันเขียนเป็นพลังกายเพราะว่าเนี่ยมันเป็นท่าสายเวทอะ มา ถัดไปเป็นทางด้านของ ulti นะเพื่อนรักอันนี้ก็เป็น ulti ที่มอบ buff ให้กับตัวละคร best friend เหมือนกันก็คือมอบ buff ให้ยูจินั่นเองนะเอาจริงสามารถเอาตัวละครอื่นมาก็ได้เช่นเดียวกันมันเป็นการเพิ่มคีเอาจริงตัวละครโทโดเนี่ยเป็นตัวละครที่เพิ่มคีค่อนข้างดีมากเพราะว่า skill เนี่ยมีมอบกายภาพด้วยแล้วก็อันนี้เป็น มอบ buff ให้กับเพื่อนแล้วก็มีเพิ่มกายภาพแล้วก็ ulti เนี่ยเป็นการเพิ่มคีให้กับเพื่อนด้วยอะสร้างความเสียหายระยะประชิดให้กับศัตรูเนี่ย 525% ของพลังกายภาพรวม3ครั้งมอบอัตราคีเล็กน้อยให้กับตัวเองรวม1ครั้งใน3 turn แล้วก็มอบอัตราคีเล็กน้อยให้กับเพื่อนร่วมทีมที่มี best friend รวม1ครั้งใน3 turn ซึ่งเพื่อนร่วมทีมที่มี best friend เนี่ยก็ต้องใช้ทางด้านของ skill buff อันนี้ก่อนนะถึงจะได้ best friend อ่ะแล้วก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมที่ได้รับ buff เนี่ยมันจะได้อัตราคีเพิ่มขึ้นประมาณนี้แล้วก็ถ้าเป็น skill ulti ไม้ตายประสานกันเนี่ยมันจะมอบคีเล็กน้อยให้กับตัวเองแล้วก็ผู้ร่วมใช้ ulti ก็คือยูจิประมาณนี้อ่ะ มา แล้วก็ skill พิเศษอันนี้ก็คือถ้าศัตรูหมดสภาพนะมอบพลังกาย 15% ให้ตัวเองนาน3 turn ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากอ่ะมาเรามาดูทีมที่จะใช้วันนี้กันนะก็ ทีมเดี๋ยวนะ ทีมผมเซตไว้อันไหนวะอันนี้อ่ะซึ่งทีมวันนี้ที่เราจะใช้นะก็คือทางด้านของคุยายากะบวกกับทางด้านของการ์ดเร่ง ulti อ่ะเป็นตัวปกติอยู่แล้วแล้วก็ทางด้านของอินุมากิบวกกับการ์ดฮิวเลือดแล้วก็ฟื้นฟู mana ตัวเองนะก็เอามาเร่ง ulti ให้กับพวกนี้แหละมันสามารถใช้ได้ค่อนข้างไวขึ้นเอาจริงเนี่ยถ้าอยากได้แบบ full buff นะสามารถเอาเป็นทางด้านของนานามิลงมาแทนได้แต่ว่าอันนี้คือผมเน้นให้มัน ulti ได้ไวหน่อยแล้วกันนะเพราะว่า2ตัวเนี้ยมัน ulti ค่อนข้างช้าเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ใส่การเร่ง ulti ให้พวกมันก็เลยแบบเอาอินุมากิเนี่ยเร่ง ulti มาน่าจะค่อนข้างดีกว่าประมาณนี้อ่ะแล้วก็ทางด้านของโทโดแน่นอนแล้วโทโดมันเป็นตัวละคร support นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการ์ดต้องเป็นการ์ดที่มันช่วยเสริม damage ให้กับทีมได้ก็เลยเลือกใส่ไปทางด้านของนี้ ประสานงานสมบูรณ์แบบก็คือหลังจากเราใช้การ์ดนี้ตอนใช้ ulti นะมอบความเสียหายเพิ่มขึ้น 30% ให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดรวม1ครั้งใน1 turn ก็คือเอามาช่วย buff ให้ยูจินั่นเองนะอ่ะแล้วก็ทางด้านของยูจินะก็ใช้เป็นทางด้านของการ์ดใบนี้ ช่วงเวลาของผู้ใหญ่อันนี้คือการ์ดกายภาพที่ดีที่สุดใน ID ผมที่มีอยู่แต่ว่ามันจะมีอีกใบหนึ่งอ่ะที่มันเป็น มากิกำลังจะตีมาฮิโตะประมาณนั้นอันนั้นคือการ์ดกายภาพน่าจะดีสุดแล้วแต่ว่าผมมีแค่นี้นะเลยใช้นี้อ่ะเอฟเฟกก็คือเมื่อใช้ skill หรือว่าใช้ไม้ตายนะพลังเขาเรียกว่าอะไรนะมอบสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 70% ให้ตัวเอง1ครั้งใน1 turn ประมาณนี้ cooldown 6 turn แล้วก็ถ้าอัพอีกขั้นหนึ่งเนี่ยเมื่อตัวละครเราโจมตีคีเนี่ยจะมอบคีเล็กน้อยให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด2 turn ประมาณนี้แต่ว่ายังไม่ได้ใช้อ่ะได้แค่นี้อยู่ก็เดี๋ยววันนี้เอาทีมนี้ไป test นะส่วนอาจารย์โกโจเนี่ยก็เฉยๆนะไม่ได้ เอาอะไรก็คือเอาใส่มาเฉยไม่ได้มีอะไรอ่ะ เอาโอ้อันนี้อะไรกันเนี่ย ทลายขีดจำกัดโอเคมา เอาเป็น อันนี้เลยแล้วกัน test เอาเป็นระดับ เอาเป็นแค่ระดับยากมากก่อน ไอ้ระดับสูงสูงกว่านี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตัวละครมันเลือด ตัวละครมันเลเวลน้อยนะเพราะว่า อัพไปแค่นี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าเลือดมันน่าจะค่อนข้างน้อยอาจจะตีระดับยากมากไม่ผ่านเอาแค่ระดับนี้ก่อน รอดูทีมพี่น้อง My Brother มา คู่หู My Brother อ่ะคุยายากะก็กดใช้การแล้วก็ buff ปกติแล้วก็อินุมากิ buff แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะกดใช้การแล้วก็ buff เร่งเกรดปกติอ่ะส่วนไอ้2ตัวเนี้ยถ้าใครเล่นนะแนะนำให้กดตีปกติไปก่อนแล้วก็ อิตาโดริก็ตีปกติเหมือนกัน ตีปกติไปก่อนแล้วก็เดี๋ยว turn หน้าเราจะทำการ buff 2 turn ติด มา buff แล้วก็อันนี้ buff ไปเพราะถ้าโทโด buff ก่อนเนี่ย turn ที่2เนี่ยมันจะไม่มี mana พอ buff ต่อเนื่องก็คือ turn ที่2เนี่ยมันต้องตีปกติอย่างเดียวเพราะฉะนั้นแล้วแนะนำให้ตีปกติแล้วก็ buff ไป2 turn ติดเลยน่าจะดีกว่าอ่ะส่วนอิตาลีก็เหมือนกัน buff ไป2 turn ติด buff เข้าให้ buff มา แล้วก็โทโด buff มา ยูจิ มาอ๋อโทโดโดน stun ว่ะ buff ไปก่อน ตีไป อันนี้ค่อนข้างงานหยาบนะ เดี๋ยวลองก่อน buff ไปก่อนอีกทีนึง buff มา เนี่ยยูจิจะไม่โดนพิษของบอสนะ ตีไปก่อนมาตีปกติ แล้วก็ตีปกติส่วนอีกอันเนี้ยเรา buff ไปเมื่อกี้กี่ turn นะไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าอ่ะช่างมันเถอะกดใช้การ์ด ulti นะเป็นการเพิ่ม buff อีก 30% แล้วก็ทางด้านของ ulti คู่ buff ยูจิก็กดการ์ดแล้วก็ ulti ประกายทมิฬไปยูจิน่าจะ buff ไป2 turn นะเดี๋ยวดูก่อน buff คู่แรกนี่ของคุยายากะ buff คู่2ของคุยายากะแล้วก็อันนี้ buff ของเอาอีเอ้ย buff ของโทโดอันนี้1อันแล้วก็ buff ของตัวเองอีก2อัน อันนี้ buff ของคุยายากะอีกแล้วก็ buff ของตัวเองอีกประมาณนี้ อันจริงขาดของโทโดไปอีกคู่หนึ่งนะแต่ว่า turn เมื่อกี้โทโดมันติด stun นะก็เลยแบบ ไม่ได้ค่อนข้างแย่อยู่นะนี่อ่ะมาลองดู ถีบถีบเข้าไป มา buff ไปแล้วก็เตะเข้าไปทีนึงเอ้ยอ๋อโทโดก็ติด Black Flash ได้นี่หว่าลืมไป โอเคมา อ๋อ ปาบเขาให้50,000 30,000ถ้า มันติดคีนะแต่ว่ามันติด Black Flash แค่ทีเดียวเองทั้งที่ buff ไป2 turn แล้วนะ แต่ Black Flash ติดแค่ทีเดียว อาทิไป230,000โคตรเบา เบาหวิวเลยอะ230,000เอาจริงผมว่าน่าจะสุดๆเนี่ยน่าจะได้สัก300,000นะเพราะว่า buff โทโดขาดไปอันนึงแล้วก็ยูจิมันไม่ติดประกายทมิฬเลย ค่อนข้างแย่พอสมควรนี่ buff ไปก่อน buff ไปแล้วก็นี้ตีปกติ เดี๋ยวนะ โทโด3 4 5อ่ะโทโดอันนี้ไปดีกว่า แล้วก็ยูจิเอ๊ะได้ปะวะ อันนี้มันมี50ใช้30เหลือ20ก็ buff ต่อเนื่อง2ทีไม่ได้อยู่ดีนี่หว่าต้องตีปกติส่วนยูจิก็ ยูจิก็น่าจะต้องตีปกติไปด้วย อยากเห็น damage แบบ Black Flash 3ทีอ่ะมันจะได้ประมาณเท่าไหร่โอ้โดนตีโอเคเอ้ยตายปะเนี่ย โอ้โหตายด้วย เฮ้ยนี่แค่ระดับยากนะ <laughs> นี่แค่ระดับยากมากนะรู้สึกว่ามันยากมากเลยกับไอทีมนี้นะอ่ะ buff ไปก่อนโทโด buff ไปยูจิ buff มา buff ไปก่อน buff ไปอีก แล้วก็ สงสัยอาจารย์โกโจจะได้เป็นคนปิดงานอีกซะแล้วมั้ง มา ใช้การ์ดก่อนใช้การ์ด buff โกโจ buff โทจิ buff อีกทีนึงเอ้ย โทโดแล้วก็ยูจิ buff อีกทีนึง แต่ว่าไอ้2ตัวหลังนี่น่าจะ ulti ยังไม่ได้นะเกรดน่าจะยังไม่ถึงนะนั่นไงว่าแล้วเชียวต้อง buff อีกคนละ turn โอเคเมื่อกี้เป็นการเคาน์เตอร์นะ นี้ไปแล้วก็โกโจ buff ไปแล้วตีไปเลยแล้วกัน ตัวละครอื่น buff ไปก่อนโกโจ ulti ไปก่อน ตีกาแตก แล้วดูโกโจแบบ buff ไม่เต็มนะนี้ ปาบเขาให้ โอ้โห700,000ไอ้เนี่ยคนละเรื่องเลยอะคนละเรื่องกับไอ้2ตัวหลังเลยอ่ะตีไปอันนี้ตีไปแล้วก็โทโด ulti คู่กับยูจิอันนี้ใช้การ์ดไม่ได้นะทั้งคู่ มาตีไป มา my brother ตีเตะเข้าไป แล้วก็เพิ่มอัตราคียูจิมา Black Flash 1ที เตะ1เฮ้ย มัน ulti bug ปะเนี่ยทำไมมันติด Black Flash แค่ทีเดียวเอง เรา buff Black Flash ไป2รอบแล้วนะแต่ว่ามันติด Black Flash แค่ทีเดียวเองด้วยซ้ำนะ อัตราติด Black Flash มันน้อยขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เข้าใจไม่เข้าใจอ่ะอันนี้ใช้ skill อื่นบ้างแล้วก็ยูจิกดไปแล้วก็นี้เตะ3ครั้ง อาจารย์โกโจบึ้มเข้าไป การ์ดไปเตะนี่ Black Flash ไปอีกทีนึง โทโด อ๋อโทโดก็ตี Black Flash อยู่เหมือนกันนี่หว่าอ๋อ skill โทโดมันเป็นตบแล้วก็สลับตัวตัวเองแล้วก็ไปทุบอีกทีนึงโอเคตอนแรกนึกว่าแต่แค่ตบสลับเฉยๆนะเอ้ยแต่ได้มันไปทุบอีกทีนึงก็ ประมาณนี้ <laughs> สำหรับตัวละครนะก็อ่ะตีได้แค่นี้แหละนิดหน่อยแล้วกันนะ มาเดี๋ยวมาดูก่อน ปั๊บมาใครที่อยากเอาไปเล่นแบบขำๆนะก็ลองเอาไปจัดได้นะก็ถือว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยมีคอนเทนต์ก็น่าจะตู้ใหม่เนี่ยน่าจะใกล้มาแล้วแล้วคอนเทนต์ใหม่ก็ใกล้เข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นแล้วก็ เล่นเท่าที่มีก่อนลองเล่นหลายๆตัวละครที่มันมีในดีนะจะได้แบบว่าประสบการณ์แปลกใหม่ด้วยแต่ว่าใครที่อยากลองไอ้คู่นี้นะบางทีก็ไม่จำเป็นต้องอัพขนาดนี้นะเพราะว่าไม่ได้เรื่อง <laughs> จากที่ดูนะ อัปเกรดไป8ปลุกพลังไป1เลเวล70ต่อให้เลเวล skill ไม่อัพเนี่ยแต่มึง2คนเนี่ยตีกันเบาเบาเบาแบบเบาหวิวเลยอะเดี๋ยวถัดไปเดี๋ยวลองเอาตัวอื่นดีกว่าเอามากิคู่กับอินุมากิอันนี้ไหมอินุมากิ4ดาวแล้วก็มากิเนี่ยยังไม่มีดาวเดี๋ยวลองเอา2ตัวนี้ไปลอง test คู่ดูนะว่าจะเป็นยังไงนะแล้วก็มีนานามิอันนี้อีกตัวหนึ่งนะที่พอ น่าจะพอไปวัดไปวาได้นะเพราะว่า skill เนี่ยมันนานามิเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ตีติดคีง่ายเพราะว่ามันมี skill ทางด้านของการ buff นะแล้วก็มีทางด้านของ passive อีกนะเวลาผ่านไป9 turn เมื่อเริ่ม turn ที่9นะจะฟื้นฟูสายเวท30หน่วยแล้วก็เกณฑ์ไม้ตายอีก200หน่วยให้ตัวเองนะแล้วก็มอบคูณใส่ 30% ให้ตัวเอง1 turn ก็เป็นการ buff แต่ว่ามัน turn ที่9แล้วอะปกติมันมีแค่10-15 turn เนาะประมาณนี้อะเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงนะก็ มี นานามิ SSR มีมากิ SSR อินุมากิ SSR 3ตัวนะที่น่าสนใจส่วนตัวอื่นเนี่ยก็รีวิวไปหมดแล้วที่เหลือก็เดี๋ยวรอตัวละครใหม่ในอนาคตประมาณนี้อ่ะโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปข้างซ้าย playlist ข้างขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ไว้เจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม